เอาคือปิดเสียง เปิดเสียงแหน่ฟังเพลงอีหยังนะ <laughs> มื้อนี้กินข้าวธรรมดาได้แหละ บ่ได้กินข้าวต้มแล้ว ผักนี่ก็ต้มเปื่อยๆให้ละ กิน <laughs> กินข้าวกับแจ่วไข่ แจ่วไข่ เพิ่นอยากกิน หลายมื้อเนาะบ่ได้กินข้าวกินแต่ข้าวต้มมาแล้วจืดๆแล้วอยากกินอันหยังเผ็ดๆจักหน่อยนึงเพิ่นว่า
บิดบ่เคยเนาะ ลูกสิบ่เคยกันกับบิด
แม่นบ่เคย
เคยมาบิดบ่
เออเฮียนเอาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดตามอะนะ
เบิ่งมันบ่เคย
เพิ่นว่าถึงบ่วง ใส่สองอัน แต่ก่อนก็บ่เป็น เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดตามเพิ่นก็เป็น เพิ่นยังบ่ชิน
เพื่อนเขาเอง
เออเผือกอันนี้เพิ่นมักกิน
มันก็แม่นเพื่อหอมพอธรรมดา
อ่อนเหนียวๆแซ่บอ่ะ มันไปจ้ำมะเขือมัน กัดเลยก็ได้คันสิกินนะกัดเลย กัดได้บ่ล่ะ แข้วสิบ่หลุดว่ะ
เขียวหวานใช่ไหม
เออเขียวหวาน
แซ่บ
ผู้เฒ่าเนาะเวลาบ่ว่าแต่ผู้เฒ่าล่ะคือเฮาจังซี่ กินก็ยังสมัครคักแค้นคือกัน เพราะอันอีหยังเขาเอิ้นว่า อันระบบการกลืนของเฮามันยานมันหลวมแล้วจังซั่น <laughs> เลยเฮ็ดให้แบบกินหยังแล้วมันไปตกไปอันนั้นมันก็เลยเฮ็ดให้ไอ จังซั่นแหละ เออถูกต้องถูกต้อง เออ เออ <laughs> เออได้อยู่ <laughs> แล้วก็มักกินมะเขือเลยเด้
ยอดมันก็ใช่
วางไว้ก่อน <laughs> เออ กัดมะเขือเบื่อยๆเบื่อยๆมะเขือนี่ อันยามบ่มีผักถามหาผักเด้อ มีผักถามหามะเขือ <laughs> เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเลย ลูกกินคือแซ่บเด้อมะเขือกันเลย ค่อยๆยำเด้อเดี๋ยวแข้วเล่มเดี๋ยวทางหน้าย่ามันหลุดเด้ มันยังแน่นอยู่บ่พออันแข้วเจ้าอยู่นี่ ยังแน่นอยู่อ่ะ
แล้วว่า
เอออันนี้น่ะยังแน่นอยู่บ่เออเออเออ
มันจะมีน้ำข้าว น้ำข้าวมาซ่ามันข้าวยา
เออเออ
ท่าน
เออ
ข้าวห้างยามันข้าว
เออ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 
มันข้าวขาวบ่มีข้าว
บ่มี
มันเลยแค่บ่มี
ยังเสาแข้วขาวอยู่อ่ะเออว่าเป็นหยังดอกว่าบ่ต้องดอกบ่ต้องขาวก็จะเอาไปขาวไปเฮ็ดหยัง เฒ่าแล้วมันบ่ขาวแล้วมันเป็นสีนั้นแล้วเปลี่ยนสีเด้ผู้เฒ่า
น้ำข้าวน่าใส่
เออบ่มีน้ำขาวบ่มีดอก
สีขาว
บ่มี <laughs> ยังอยากได้แก้วขาว เอากินข้าวก่อน <laughs> อยากรออยู่อ่ะ เออว่าซั่น ก็ยังอยากรออยู่อ่ะ บ่
โตก็บ่กิน
กินกิน เอ้ยบ่ลูกอันกินลูกเดียวลูกท่ากินข้าวกับอัน ปูมาปูสิมามื้อนี้น่ะ ลูกปูสิมา เดี๋ยวสิกินพร้อมลูกปู ฟังเพลงอย่างนี้ค่ะ เพลงนี้คุ้นๆนะเพลงนี้นะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วฟังเพลงป่ะ สั่นหัวในดุกเพลงนี้นะเพราะเพลงนี้เขาให้สั่นหัวสิ สั่นหัวสิเว้ย เพลงนี้มันให้สั่นหัวเด้
เพลงวัยรุ่นเชฟ
<laughs> เพลงวัยรุ่น <laughs> กดบ่ไปอะ วัยรุ่นเล่นโทรศัพท์ อันนี้เพลงวัยรุ่นป่ะวัยรุ่นต้องฟังอะเนาะ <laughs>